น่าซาบซึ้งจริงๆมิตรภาพของผู้ชาย ผู้หญิงอย่างฉันไม่ค่อยจะเข้าใจ
ก็ไม่น่าเข้าใจยากนี่ครับ มิตรภาพก็คือมิตรภาพ ซึ่งเหมือนกัน ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย เชิญนั่งสิครับ
รู้ไหมคะ ใครต่อใครเขาชะเง้อดู หวังเห็นคุณมีเรื่องกับคุณศักดิ์
อือหือ ป่านนี้ข่าวของผมนี่เขาคงรู้ไปทั่วแล้วนะครับ
ไม่มีข่าวไหนกระฉ่อนเท่าด้วยสิคะ ดาวสังคมกับดาวสังคมด้วยกันนี่
ในสายตาของคนอื่นเนี่ย ผมคงเป็นชายโสดที่ไม่มีความรับผิดชอบเลย
คงไม่ทุกคนหรอกค่ะ เท่าที่ฉันทราบ มีสาวๆอีกมากมาย ดีใจที่คุณไม่ยอมเข้าไปติดบ่วง
สาวๆพวกนั้นเนี่ย รวมทั้งคุณด้วยหรือเปล่า
ตายจริง ฉันเป็นเพื่อนกับคุณโสมนะคะ ฉันจะดีใจกับความเศร้าของเพื่อนได้ยังไง
ครับ แล้ว แล้วผมยังเป็นเพื่อนคุณอยู่หรือเปล่าครับ
ก็เป็นอยู่สิคะ แต่แม้ เป็นคนกลางนี่ ลำบากใจจังเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอเชิญคนกลางนั่งเป็นเพื่อนได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ คราวนี้คุณดื่มเพื่ออะไรอีกล่ะคะ
เพื่อ เพื่ออิสระก็แล้วกัน
ทำอะไรอยู่เหรอคะ
หญิงเก็บของไปอยู่กับคุณเปลวค่ะ คุณเปลวให้ไปอยู่กับท่านพ่อ
เหรอคะ
หญิงเสียใจนะคะ
ขอบคุณนะคะ ที่คุณหญิงยังเห็นใจโสม ในขณะที่มีแต่ใครสมน้ำหน้า คุณหญิงไปอยู่กับคุณเปลว คงมีใครหลายคนดีใจ ที่คุณหญิง จะได้ไปอยู่ใกล้เข้าไปอีก
ใกล้แค่ไหน ก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ
คุณหญิงคงรู้นะคะ ว่าทำไมคุณพาถึงกล้าทวนคำสาบาน กล้าตระบัดสัตย์ กล้าทำร้ายจิตใจโสมอย่างสาหัส เพราะคุณพามีความหวังใหม่ และคุณหญิง คือความหวังอันนั้น
คุณโสมค่ะ ไม่ว่าจะยังไง หญิงไม่มีวันให้พี่พาสมหวังหรอกค่ะ
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจค่ะ
แปลว่าคุณหญิงจะไม่มีวันรัก ไม่มีวันแต่งงานกับคุณพา
ค่ะ
โสมจะถือว่านี่คือคำสัตย์ของคุณหญิง คำสัตย์ ที่น้อยคนนักจะรักษาไว้
แต่หญิงจะรักษามันค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณหญิง
ทำไมคุณหญิงจะต้องไปด้วย
เพื่อให้เจ้าและคุณโสมจะได้สบายใจไงคะ
คุณลักษณ์ ผมไม่ได้ลำเอียงขนาดนั้นนะ หญิงก็เป็นเหมือนลูกผมคนหนึ่ง
แต่หญิงมีแม่ ส่วนอีกคนหนึ่งไม่มีแม่ หรือเจ้าจะทำตัวเป็นแม่ด้วยคะ
คุณลักษณ์ที่ผมไม่พอใจ ไม่ใช่เพราะผมโกรธหญิง แต่ผมโกรธคนที่ไม่มีความรับผิดชอบคนนั้น
เจ้าคะ หญิงอะ ถูกกระทบกระเทือนมามามากพอแล้วค่ะ ให้แกไปเถอะ
คุณหญิงจะไปนานเท่าไหร่ครับ
คงสักอาทิตย์สองอาทิตย์ละมั้งคะเจ้า เปลวมาละ
สวัสดีค่ะเจ้า สวัสดีค่ะหม่อม สวัสดีค่ะคุณหญิง บัว สวัสดีนะจ๊ะ
จะไม่ทักฉันอีกคนเหรอคุณเปลว
อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณโสม แหมเมื่อกี้ไม่ทันเห็นนะคะ
ใครต่อใครเนี่ยเขามองข้ามฉันเสมอล่ะ
แต่ไม่ใช่ฉันหรอกนะคะคุณโสม คุณหญิงขนของมาหรือยังคะ จะได้เอาไปใส่รถเลย
บัว จัดการให้ทีนะจ๊ะ
หวังว่าคุณหญิงคงจะเป็นสุขและก็ปลอดภัยในความดูแลของเธอนะ
อ๋อ แน่นอนค่ะ คุณหญิงเป็นน้องสาวฉัน ฉันก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดสิคะ นอกจากนั้น ก็ยังมีคนบ้านใกล้เรือนเคียงคอยดูแลอีกตั้งหลายคน
หญิงดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องให้ใครมาดูแลหรอก
ไปกันหรือยังล่ะคะคุณหญิง
หญิงกราบลาค่ะเจ้า หญิงลาค่ะแม่
เปลว ฝากหญิงด้วยนะจ๊ะ
ค่ะหม่อม เปลวจะดูแลให้ดีที่สุด แม้แต่แม่บังเกิดเกล้า ก็จะไม่ให้มารังแกเลย
โชคดีนะคะคุณหญิง แต่คุณหญิงเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจงามยึดมั่นในคำสัตย์ อยู่ที่ไหน ก็จะมีแต่ความสุข
เห็นกันอยู่